หนังสือพิมพ์ เว็บไซต์ข่าว ช่องข่าวต่างๆ เหนื่อยไหมพี่กับการไล่ล่าข่าว โน่นเลย บริการรายงานข่าว TV5 SMS News TV5 News Pack และบริการ TV5 Fan Club เพียงกดดอกจัน 336050 และโทรออก ชีวิตพี่ชิลกว่าเยอะ
ค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขันปราสาททรายก่อปราสาททรายในเนเธอร์แลนด์กันบ้างค่ะที่นอกจากจะสนุกสนานแล้วนะคะก็ยังเป็นการสอนเด็กๆไปในตัวด้วยค่ะ เนี่ยนะคะเด็กๆของเนเธอร์แลนด์เหล่านี้ค่ะก็แบ่งกลุ่มกันเป็นกลุ่มละ10คนค่ะแล้วก็ต่างช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อช่วยกันก่อปราสาททรายในเวลา1ชั่วโมงนะคะพร้อมกับทำแนวเขื่อนกั้นน้ำเพื่อรักษาปราสาททรายของพวกเขาให้รอดพ้นจากคลื่นที่มาพร้อมกับระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งก็ปรากฏว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วไม่มีปราสาททรายของใครรอดพ้นจากกระแสคลื่นได้เลยค่ะการแข่งขันครั้งนี้นะคะนอกจากจะเป็นการเสริมสร้างความร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ยังสอนเด็กๆเกี่ยวกับความสำคัญของการป้องกันน้ำท่วมในเนเธอร์แลนด์ที่มีพื้นที่2ใน3ของประเทศอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลโดยเน้นย้ำค่ะว่าการสร้างเขื่อนกันคลื่นเพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่เพียงพอขณะเดียวกันก็มีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นให้ชาวเนเธอร์แลนด์หันมาตระหนักถึงอันตรายที่เกิดจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นและปัญหาภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ข่าวกีฬากันบ้างนะคะโนวัค ยอโควิชค่ะผ่านเข้ารอบที่ 4 เทนนิสรายการเก่าแก่ที่ประเทศอังกฤษหลังฝืนเจ็บนะคะปราบคู่แข่งชาวฝรั่งเศสค่ะด้านหญิงเดี่ยวลีนานะคะก็ตกรอบแล้วจากฝีมือของสาวเช็คค่ะ ศึกเทนนิสแกรนด์สแลมรายการวิมเบิลดัน 2014 ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเป็นการดวลแร็กเก็ตประเภทชายเดี่ยวรอบที่ 3 ระหว่างโนวัค ยอโควิชนักหวดมือหนึ่งของรายการจากเซอร์เบียพบกิลซิมงจากฝรั่งเศสซึ่งปรากฏว่ายอโควิชยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะมีปัญหาอาการเจ็บไหล่ซ้ายจนต้องเรียกแพทย์มาดูอาการหลังใช้เวลา 2 ชั่วโมงกับ 12 นาทีหวดเอาชนะซิมงทั้ง 3 เซต 6-4 6-2 และ 6-4 ผ่านเข้ารอบ 4 ไปพบกับโจวิเฟรสซองกามือ 14 ของรายการจากฝรั่งเศสเป็นด่านต่อไปค่ะ คู่ต่อมานะคะในรอบเดียวกันเควินแอนเดอร์สันนักหวดหนุ่มแอฟริกาใต้ยังอยู่บนเส้นทางการลุ้นเข้าสู่รอบลึกๆเมื่อเป็นฝ่ายเอาชนะฟาบิโอฟอสนินีจากอิตาลี 3-2 เซตค่ะ 4-6 6-4 2-6 6-2 และ 6-1 ค่ะ
4-6, 6-4, 2-6, 6-2, 6-1.
ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวรอบที่ 3 นะคะหลีนานักหวดสาวมือ 2 ของรายการจากจีนต้องหยุดเส้นทางการลุ้นแชมป์ไว้แค่รอบนี้ค่ะเมื่อพ่ายให้กับบาโบราซาลาโววาสไตรโความือ 43 ของโลกจากเช็ก 7-6 ค่ะทั้ง 2 เซตเลยแหละค่ะ
ขณะที่อีกคู่นะคะลูซี่ซาฟาโรวานักเทนนิสสาวจากเช็กที่อาศัยความแน่นอนในการเล่นลูกท้ายคอร์ตก่อนเอาชนะโดมินิก้าชิบุโควาคู่แข่งจากสโลวาเกียทั้ง 2 เซต 6-4 และ 6-2 ค่ะ
หมดเวลาสำหรับคุยข่าวเช้าวันหยุดแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวได้อีกครั้งในเวทีข่าวสุดสัปดาห์เวลา 11:45 น.วันนี้เราสองคนและทีมข่าวขอลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ